กันที่เรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ ไปกันที่จังหวัดลำพูนนะคะ ทางจังหวัดลำพูนค่ะได้ร่วมประชุมขับเคลื่อนสรุปเส้นทางพิจารณาคัดเลือกเส้นทางท่องเที่ยว Lamphun Story Telling มุ่งกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชุมชน ที่โรงแรมแกรนปาแอนด์รีสอร์ทอำเภอเมืองลำพูน นายชาตรีทินนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เปิดประชุมเพื่อสรุปเส้นทาง และพิจารณาคัดเลือกเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงท่องเที่ยวชุมชน เพื่อพัฒนาศักยภาพมาตรฐานชุมชนท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนให้มีความสามารถด้านการตลาด การให้บริการ รวมถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว โดยจัดทำเส้นทางเชื่อมโยงการท่องเที่ยว ใช้เรื่องเล่าประวัติศาสตร์หรือ Storytelling ประเพณีหรือผลิตภัณฑ์เป็นตัวเชื่อมแหล่งท่องเที่ยว เพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชนและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
โดยที่ประชุมได้มีมติเลือก 6 เส้นทางนะครับ ได้แก่ประสบการณ์มรดกชาติพันธุ์ ประสบการณ์ฟาร์มอินทรีย์ เส้นทางธรรมชาติและการผจญภัย เส้นทางหัตถกรรมและศิลปวัฒนธรรม เส้นทางประวัติศาสตร์ ศาสนาและวัฒนธรรมประเพณี และเส้นทางไลฟ์สไตล์นะครับ จากนั้นมีการจัดกิจกรรมโฟกัสกรุ๊ปเพื่อพัฒนาปรับปรุงเส้นทางการท่องเที่ยว ลงพื้นที่ทดสอบและสัมผัสเส้นทาง ต่อด้วยการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เส้นทางในรูปแบบต่างๆ เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่จังหวัดลำพูนในฤดูการท่องเที่ยวที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ